ที่เคยทำคลิปไปว่าจะเลิกเล่นจะเลิกเล่นจะเลิกเล่นนี่แหละถามว่าเคยจะเลิกเล่นไหมเคยครับจะเลิกเล่นครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช็อกบอลนะครับวันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับแล้วก็ 50,000 ซับนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาถึง 50,000 ซับนะครับก็ต้องบอกว่ายาวนานมากจริงๆนะกว่าจะถึงตอนนี้นะครับซึ่งแอบตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้ถึง 60,000 ซับภายในสิ้นปีแต่น่าจะยากมากๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเกมที่แบบว่าดังเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนอะเราทำเกมที่แบบว่ามีแต่กลุ่มเฉพาะพวกเราเล่นกันนะครับผมวันนี้นะครับก็เนื่องในโอกาสที่ 50,000 ซับใช่ไหมผมก็จะตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับผมเปิดให้ถามแล้วนะในคลิปก็คนดูแค่1,000 กว่าคนเท่านั้นนะครับก็คำถามเนี่ย มีไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าผมก็คัดมาแล้วแหละนะแล้วก็เป็นคำถามที่ส่วนมากคือมันจะซ้ำกันนะมันซ้ำกันนะครับผมก็คัดมาประมาณ25คำถามนะครับก็เดี๋ยวจะมาตอบ สำหรับคนที่ถูกคัดมานะครับผมนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาที่คำถามแรกครับผมต้องบอกว่าคำถามของใครที่ไม่ได้เอามาตอบนะครับก็เป็นคำถามซ้ำนะครับผมส่วนมากจะซ้ำๆกันหมดเลยจริงๆนะครับโอเคเริ่มกันเลยละกันนะมาที่คำถามแรกครับผมนะพี่เงินเดือนเท่าไหร่อันนี้เป็นคำถามไม่ค่อยจะมีนะแต่ก็พอมีนะครับว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับผมก็เอาจริงๆนะเงินเดือนผมไม่ถึงหมื่นตอบง่ายๆเลยไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่น โอเคนะไม่ถึงหมื่นรวมทั้งหมดแล้วกับการ รับฝากขายดีแล้วก็จับทาง YouTube ด้วยนะครับตรงๆเลยไม่ถึงหมื่นบางเดือนก็ถึงบางเดือนก็ไม่ถึงนะครับซึ่ง ผมไม่ได้รายได้เยอะอย่างชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะนะครับทำเพราะความสุขล้วนๆเลยนะครับอยากทำ นะครับแค่นั้นเองนะครับต่อไปคำถามที่2นะครับผมถามว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรผมอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม ครับตอนนี้จะน้ำท่วมไปด้วย <laughs> คำถามต่อไปนะครับผมคือเป็นคำถามที่ว่าเขาถามว่าพี่ตัดต่อคลิปในเว็บอะไร พี่อัดวิดีโอในเว็บอะไรแล้วก็แผ่นธาตุนี้ไม่ตอบแล้วกันในเรื่องแผ่นธาตุอาซูเนี่ยตอบคำถามแรกๆแล้วกันเนาะคือผมไม่ได้ตัดวิดีโอในเว็บนะครับวิดีโอที่ผมตัดเนี่ยผมตัดในโปรแกรมSony Vegas นะครับผมแล้วก็อัดวิดีโอในโปรแกรม OBS ที่กำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับผมประมาณนั้นส่วนคำถามเกี่ยวกับเกมโปเกซาก้าผมขอยังไม่ตอบเพราะว่าผมตอบมาตลอดเลยจริงๆนะตั้งแต่เล่นเกมมาตอบมาตลอดเลยแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้วยผมก็ไม่ได้เก่งไปกว่าคนดูด้วยนะครับเอาเป็นว่าลองถามกันในคอมเมนต์ดีกว่านะครับเผื่อจะมีคนมาตอบนะเพราะว่าคนดูผมเนี่ยเก่งกว่าผมเยอะนะครับผมนะครับต่อไปคำถามนี้พี่มีแฟนหรือยังยังไม่มีครับผมโสดมา ตั้งแต่ปี 2016 อ่ะ 2016 อ่ะ แต่ระหว่างนั้นก็มีคนคุยมาบ้างนะครับมีคุยบ้างแถมก็มีคุยได้ว่าคบจริงจังไหมมันก็แบบไม่คบจริงจังผมว่าผมเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเลยคือผมไม่นับคนที่คบมาแป๊บเดียวอ่ะมันจะเรียกว่าคบยังไม่ได้เลยคือแบบคุยกันแล้วก็เจอกันแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็เมื่อก่อนผมนิสัยไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แล้วก็ ผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะมากตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่แบบไม่แฟนนะครับผม อยู่คนเดียวนี่แหละนะ ทำงานแล้วก็ อยากมีไหมก็อยากมีนะ แต่ ไม่ได้หาเลยนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตา การจีบสาว การคุย การเข้าหา อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยู่คนเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยศึกษาเรื่องนั้น ตอนนี้ผมขอทำ YouTube ผมอยากทำ YouTube มากจริงๆนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ก็คือโปเกมอน Unite เข้าพี่จะเล่นไหม เล่นแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นเกมโปเกมอนที่นานๆทีจะเข้ามาแบบถูกลิขสิทธิ์แบบว่า เป็นเกมใหญ่อะในปีนี้เลยก็ได้นะเกมโปเกมอนที่ว่าผมว่าหลายๆคนรอคอยนะเกมโปเกมอน Unite อ่ะเป็นเกมแนว MOBA นะครับผมตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนนะอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับผมนะฮะ ลุย คำถามต่อไปนะครับผมพี่เลิก stream Free Fire แล้วเหรอครับแล้วเลิกเพราะอะไรเอาจริงๆนะเลิก stream Free Fire แล้วใช่ไหมก็ถ้าจะกลับมา stream ก็กลับมา stream ได้แต่ว่ามันไม่มี passion ในการเล่นแล้วคือ ผมหมดไฟตั้งแต่ การที่ว่าทำ clan แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วไง มันแบบว่าคนที่เข้า clan มาก็ ไม่มีวินัยกันเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบไม่ทำต่อไม่เล่นต่อแล้วก็ผมก็ไปอยู่ clan อื่นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะกลับมา stream ได้ไหมก็กลับมาได้นะครับแต่ว่ายังแล้วกันเนาะนะครับช่วงนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับพี่ท้อไหมแล้วพี่ทำไงถึงจะมีไฟครับถามว่าท้อไหมไม่ถึงการทำ YouTube ใช่ไหมก็เคยท้อครับถ้าถามว่าทำไงจะมีไฟก็ พักผ่อนนะครับง่ายๆครับผมพักผ่อนฟังเพลงดูหนังคือจนกว่าอารมณ์จะแบบว่าจะกลับมาโอเคเหมือนเดิมนะครับคือเวลาเราลงคลิปแล้วแบบว่าคนดูน้อยหรือเวลาลงคลิปอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เกมโปเกซาก้านะแล้วคนดูน้อยเนี่ยมันก็ท้อเหมือนกันนะคือผมก็อยากให้คนดูช่องผมเนี่ยดูเกมอื่นนอกจากเกมโปเกซาก้าด้วยเนาะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าคนดูผมก็ ติดตามมาจากการทำเกมโปเกมอนทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งมัน ไม่ได้จริงๆนะครับผมลองแล้วนะครับคือเกมอื่นก็พอมีคนดูบ้าง100 200 500 600 1,000หรือปาฏิหาริย์ช่วงเกมมาใหม่พีก็ขึ้นหมื่นก็มีนะครับแต่ว่า นั่นแหละนะส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะดูกันหรอกนะเขาก็จะดูกันแต่เกมโปเกมอนนะครับซึ่ง นั่นแหละก็เลยเป็นเกมหลักที่ผมยังทำอยู่นะครับโอเคคำถามต่อไปครับผมพี่รักโปเกมอนอะไรและชอบตัวละครไหนในโปเกมอนเท่านั้นใช่ไหม ก็ถ้าถามรักโปเกมอนอะไรถ้าทุกคนติดตามผมทุกคนรู้แน่นอนครับเลโกซ่าครับผมนะเป็นโปเกมอนที่ผมแบบชอบมากๆนะครับเป็นโปเกมอนมังกรอ่ะมันเท่นะครับผมนะฮะแล้วก็ตั้งแต่มีร่างเมกาขึ้นมานี่คือแบบชอบหนักมากเลยครับเป็นลูกรักอันดับหนึ่งในอนิเมะเลยนะครับแล้วก็ตัวละครตัวไหนที่ชอบในอนิเมะผมชอบฮารุกะครับผมชื่อฮารุกะใช่ไหมฮารุกะเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงชุดสีแดงที่อยู่ภาคโปเกมอน จำไม่ได้นะว่า gen ไหน gen ไม่2ก็3นี่แหละผมจำไม่ได้ gen ที่มีพวกแก๊งแม็กมาแก๊งอควาเนี่ยน่าจะจำถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ ใช้อาจาโบอ่ะใช้อาจาโบอ่ะนะครับโปเกมอนธาตุไฟนะครับตอนนั้นแหละตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องโปเกมอนนะครับ คำถามต่อไปครับพี่สูงเท่าไหร่ตอนนี้สูง180ถึง181ครับตอนไปวัดที่จับใบดำใบแดงเนี่ยเขาวัดได้181แต่ผมวัดปกติผมวัดได้180ผมก็เลยตั้งไว้ที่181มาตลอดก็นั่นแหละ181แล้วกันเนาะ คำถามต่อไปครับพี่อยู่จังหวัดอะไรครับและเติมโปเกซาก้าเท่าไหร่คำถามนี้มันก็ซ้ำๆแต่ว่าตอบคำถามที่เติมโปเกซาก้าเท่าไหร่แล้วกันก็ถ้าเอาจริงๆนะตอนนี้ VP 8ผมเติมไป ไม่ถึง 2,000 เอาตรงไม่ถึง 2,000 ผมคิดว่าไม่ถึง 2,000 นะครับจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมเลิกเติมเกมนี้มานานมากแต่ผมจะตอบว่าไม่ถึง 2,000 แล้วกันเนาะนะครับสำหรับ VP 8 ในตอนนี้นะครับคำถามต่อไปครับผมพี่คิดจะเล่นเกมอะไรเป็นหลักก่อนเล่นโปเกซาก้าเหรอครับก็ ก่อนที่จะมาเล่นเกมโปเกซาก้าเป็นหลักใช่ไหมถ้าใครได้ดูนะถ้าใครเคยย้อนไปดูนะเกมเศรษฐีครับผม จริงๆผมเคยเล่นเกมเศรษฐีมาก่อนผมเคยทำเกมเศรษฐีมาก่อนก่อนที่จะทำเกมโปเกซาก้าแล้วมีคนดูขนาดนี้ครับผมก็เลิกแล้วเกมเศรษฐีนะครับผมไม่ไหวตามไม่ทันแล้วตอนเนี้ย คำถามต่อไปนะครับผมนะทำไมพี่ถึงชอบเล่นเกมโปเกมอนครับก็ ทำไมถึงชอบเล่นเกมโปเกมอนเหรอก็ ชอบอนิเมะชอบอนิเมะโปเกมอนก็เลยเล่นไม่มีเหตุผลเยอะกว่านี้เลยนะครับแล้วก็จริงๆนะนอกจากนั้นแล้วก็คือชอบเกมที่เป็นอนิเมะทุกเกมนะครับ แต่โดยส่วนตัวเลยที่เล่นโปเกมอนอยู่และที่เล่นโปเกมอนเป็นหลักก็เพราะว่าคนดูดูแต่เกมโปเกมอนครับส่วนมากเกมอื่นเนี่ยคนไม่ค่อยดูกันนะครับก็เลยชอบโปเกมอนจริงก็ชอบมากๆนะโปเกมอนเป็นการ์ตูนที่แบบว่าดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับจนมาถึงภาค X X Y ภาค X Y Z เงี้ยแล้วก็เลิกดูไปนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือ คิดเอาเคยพูดแล้วคำถามต่อไปนะครับพี่เล่นเกมโปเกซาก้ามากี่ปีแล้วเกมโปเกซาก้าเปิดตั้งแต่ปีไหนผมจำไม่ได้นะ5ปีแล้วปะ5ปีแล้วปะท่านผู้ชมผมจำไม่ได้จริงๆนะ ผมเล่นมาตั้งแต่ปีไหนผมจำไม่ได้นึกไม่ออกจริงๆนะครับ ปี2018เหรอ2018นะปลายปี2018ปะช่วงเดือนธันวาปะ2019 20 21เกือบ4ปีแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะตอบคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมเพราะว่าผมจำไม่ได้ผมเล่นมากี่ปีแล้วน่าจะเกิน3แล้วนะที่ว่าน่าจะเกิน3นะผมจำไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะเกิน3นั่นแหละนะตั้งแต่เกมเปิดอ่ะตั้งแต่เกมเปิดนะครับคำถามต่อไปนะครับผมนะพี่คิดจะเลิกเล่นโปเกซาก้าไหมเคยคิดครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เกมไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ฟาร์มเก็บเพชรหาโปเกมอนไปวันๆนะครับไม่เอาโปเกมอนเข้ามาใหม่เลยไม่มีการอัปเดต patch ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยคือแบบว่าเหมือนช่วงหนึ่งที่แบบ พูดตรงๆนะเหมือนแบบว่าได้ตังค์เยอะแล้วแบบว่าละเลยกับอัปเดต patch เข้าไปนะครับช่วงนั้นก็เลยแบบว่าที่เคยทำคลิปไปว่าจะเลิกเล่นจะเลิกเล่นจะเลิกเล่นนี่แหละถามว่าเคยจะเลิกเล่นไหมเคยครับจะเลิกเล่นครับผม แต่ว่าตั้งแต่ ช่วงหลังๆเนี่ยอัปเดต patch ขึ้นมาใหม่นะครับผมมีโปเกมอนที่น่าสนใจเข้ามานะครับก็ยังเล่นต่อไปเรื่อยเนาะนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือผมเล่นเพราะว่าผมต้องทำลงช่องด้วยนะครับถ้าผมไม่ทำเกมโปเกมอนลงบอกตรงนะผมก็จะไม่มีรายได้เพราะว่าคนดูไม่ดูเกมอื่นเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นครับผมนะฮะ คำถามต่อไปนะครับผมพี่ได้เงินเดือนจาก YouTube กี่บาท เอาจริงนะ ถ้า YouTube เพียวๆผม ตอบเป็นเลขเต็มๆไม่ได้นะ แต่ถ้าตอบจริงๆก็หลักพัน หลักพัน มีตั้งแต่ 6,000 7,000 8,000 9,000 ถึง 15,000 ตั้งแต่ 6,000 ถึง 15,000 นะครับคือตัวเลขจะไม่ตายตัวนะครับการทำ YouTube ตัวเลขเงินจะไม่ตายตัวแล้วแต่เดือนเดือนไหนยอดดีหน่อยมันก็ได้เงินเยอะขึ้นนะครับเดือนไหนยอดแย่ก็จะได้น้อยลงต่ำๆเลยคือ 4,000 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ประมาณนั้นคำถามต่อไปนะครับพี่ทำงานอะไรเหรอครับก็ทำ YouTube เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เป็น creator เขาจะเรียกผมว่า creator แต่ผมก็เป็น creator นะแบบคอยคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมโปเกมอนนะครับนะฮะแล้วก็ถามคอนเทนต์อื่นมีไหมก็อยากจะมีบ้างนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคนดูไม่ค่อยดูเกมอื่นนะครับก็ทำไปก็ถ้าสมมติผมทำคลิปแนวอื่นที่ไม่ใช่เกมโปเกมอนนะครับก็จะเป็นการทำเพราะว่าความชอบส่วนตัวล้วนนะครับผม ครับคำถามต่อไปนะครับผมพี่เริ่มทำคลิปตั้งแต่ตอนไหนครับอยากออกคลิปจัง เริ่มทำคลิปตั้งแต่ตอนไหนโอ้โหเอาจริงๆตั้งแต่ปี 2016 เลยนะหมายถึงว่าถ้าตั้งแต่เริ่มเลยนะแบบยังไม่จริงจังเลยนะเริ่มแรกๆตั้งแต่ปี 2016 เปิดช่องมาปี 2015 ที่จริงอ่ะไม่ได้เอาช่องนี้เป็นหลักที่จริงมีช่องอื่นด้วยแล้วก็ช่องอื่นที่ทำไปแล้วแบบผมลืมอีเมล ลืมรหัสก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็มาสร้างช่องนี้ไว้นะครับผมแล้วก็สรุปไปมาเอาช่องนี้เป็นช่องหลักนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มทำเกมเศรษฐีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็แหละนะปี 2016 ที่เริ่มทำแล้วก็มาจริงจัง แบบกับการทำYouTube อ่ะก็ตั้งแต่ปี 2018 นะ 2018 ช่วงปลายปีนะครับที่แบบเกมโปเกมอนเข้าใหม่ก็คือตอนนั้นเลยคือแบบจริงจังเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยอดก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคือคนดูเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะครับไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้นะนะครับแล้วช่วงนั้นก็พูดไม่รู้เรื่องด้วย <laughs> นะครับก็นั่นแหละนะช่วงแรกนะครับผมตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ทำตั้งแต่ปี 2016 นะครับคำถามต่อไปนะครับผมพี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดในตอนนี้เหรอ RV ครับผมนะฮะในตอนนี้นะครับผมถ้าเป็นคำถามนี้ในตอนนี้นะชอบเล่น RV มากที่สุดนะตอนนี้กำลังแบบไต่แรงมันๆเลยนะครับหัวร้อนทุกวันนะครับผมแล้วก็RV แหละไม่ใช่เกมอื่นนะตอนนี้ยังไงก็ติด RV ที่สุดนะครับผมนะคำถามต่อไปนะครับผมพี่ทำงานอะไรนอกจาก cast เกมครับตอนนี้ไม่นอกจาก cast เกมผมก็รับฝากขายดีครับผมนะรับฝากขายดีเกมโปเกซาก้านะครับผมถ้าใครจะฝากขายก็ นะเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ อ่านรายละเอียดที่หน้าปกก่อนเด้อนะครับก่อนจะฝากขายมันมีค่าฝากขายเนาะนะครับไม่รับฝากฟรีๆนะครับผมนะฮะประมาณนั้นครับผมนอกจากการทำ YouTube นะคำถามต่อไปครับพี่เคยเล่นเกมอะไรบ้างครับขอทั้งหมดที่เคยเล่นโอ้โห วันนี้จะพูดหมดไหมเนี่ยพูดหมดแหละแต่นั่งพูดปากเปียกปากแฉะแล้วมั้งอ่ะ ไล่หลักๆแล้วกันเนาะ Free Fire RoV นะครับ Poke Saga Pocket Incoming อ่ะแล้วก็ Valorant Hero of the Earth Horn นั่นแหละนะแล้วก็ PUBG ที่ผมเล่นบ้าง Apex ก็แอบผมเล่นบ้างเกม Beat Brave Soul Brave Soul นี่เคยเล่นนะหมายถึงทั้งหมดใช่ไหม Beat Mobile 3D แล้วก็ Beat ล่าสุด Beat ชีวิตนิรันดร์นะครับผมนะเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับแล้วก็ Reborn นะครับผม One Punch Man นะครับผมแล้วก็เกมไออะไรนะที่ว่าเกิดใหม่และเป็นสลามนะครับแล้วก็เจ็ดบาปนะครับที่เคยเล่นแล้วก็ Subway นะ Subway Surfer นะครับผมนะแล้วก็ Cookie Run นะครับ Among Us ครับแล้วก็ RX นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอะ Plants ไอ้ Zombie Plants นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกผมขอดูก่อนนะครับตอนนี้ก็จะมีเกมคาวซองเล่นอยู่นะคาวซองนะครับแล้วก็คือมันเยอะมากแล้วไล่แบบไล่ก็ไล่ไม่หมดนะแล้วก็ที่เปิดผ่านๆมาเล่นจริงจังหนักๆแล้วก็จะมีพวก PB Point Blank อะไรเงี้ยเนาะนะครับแต่ตอนนี้ก็หลักๆแล้วก็เหลือแค่ Free Fire RoV Poke Saga แล้วก็ Beat แค่นี้ประมาณนี้นะครับคือเล่นเยอะคงไม่ไหวคำถามต่อไปนะครับผมจะเริ่มทำ YouTube ต้องมีอะไรบ้างครับถ้าถามว่าอุปกรณ์ใช่ไหมจริงๆมือถือเดี๋ยวนี้ทั้งอัดคลิปได้ทั้งตัดคลิปได้ แค่นั้นเอง มีครับ ราคาก็ไม่แพงหรอกนะก็มีมือถือมีคอมแค่นี้พออัดคลิปคอมก็ต้องสเปค แรงนิดนึงนะครับที่จะอัดคลิปเกมที่เราจะเล่นนะครับหรือถ้าเล่นเกมมือถือก็มีแค่มือถือก็ได้เดี๋ยวนี้มือถือก็อัดคลิปได้ตัดคลิปได้สบายนะครับผมแล้วก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตที่ อัปโหลดดีพอสมควรนะครับไม่งั้นจะอัปโหลดนานนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญในการทำ YouTube นะครับเราต้องมีจิตใจที่รักในการทำ YouTube นะครับผมเราต้องมีความอดทนเราต้องมีความสม่ำเสมอนะครับที่สำคัญเลยนะครับเราต้องไม่ท้อครับ ต้องไม่ท้อ ประมาณนั้นครับผม คือถ้าสมมติว่าเราทำไปโดยที่เราไม่ได้ชอบ เราทำไปเพราะอยากเฉยๆสักวันหนึ่งนะครับเราจะเบื่อเราจะเลิกทำ เราต้องดูก่อนว่าเราอยากทำจริงๆหรือเปล่าเราชอบในด้านนี้แค่ไหนถ้าเราชอบเล่นเกมอัดเกมลง YouTube เรามีฝีมือหรือเรามี ความสามารถในการแบบว่า entertain คนดูอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นได้ทำไปเลยนะครับผมนะค่อยๆทำไปเรื่อยไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะนะครับผมนะก็มีเพื่อนให้เพื่อนช่วยแชร์นะครับมีเพื่อนให้เพื่อนช่วยแชร์ให้ครอบครัวช่วยแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปตามกลุ่มไปตามเพจอะไรต่างๆเนี่ยฝากคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสักวันหนึ่งก็จะมีคนดูแน่นอนครับแต่ว่า ต้องขยันนะครับต้องอดทนนะครับผมว่าช่วงแรกเนี่ย ยากนะครับที่จะมี คนดูนะครับแต่ถ้าใครบทที่จะแบบว่าบูมบูมขึ้นมาก็มีนะประมาณนั้นครับผมคำถามต่อไปนะครับผมทำไมถึงเริ่มทำคลิปแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำและมีใครเป็นต้นแบบไหมแล้วก็คิดว่าต่อไปพี่มีเป้าหมายอะไรบ้างครับยินดี 50,000 ซับด้วยนะครับขอให้แสนไวๆขอบคุณครับผมนะฮะก็ทำไมถึงเริ่มทำคลิปเพราะว่าง่ายๆเลยครับผมอยากทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เปิดกว้างเท่านี้นะครับก็เลยอยากทำอยากลองทำดูนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ แรงบันดาลใจเหรอผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมมีแรงบันดาลใจอะไรคือไม่รู้จริงๆนะคือเหตุผลผมมีแค่อยากจะทำอะไรที่มันแหวกแนวคือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่บอกไปมันไม่ได้เปิดกว้างเท่านี้ไงผมก็เลยแบบว่าอยากจะลองทำดูนะครับก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างรายได้หรอกแต่ว่าแค่อยากทำนะครับมีใครเป็นต้นแบบไหมต้นแบบมีนะครับพี่เจมส์สกิททีวีพี่เอกฮาร์โลเกอร์ พี่เจมาสเตอร์เกมเมอร์นะครับแล้วก็พี่ตั้น578นะครับ pro player ฮอนถ้าใครได้ดูมาก่อนนะมีหลายคนมากนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วจะมี4คนนะครับที่ผมแบบทำให้ผมแบบว่ามีกำลังใจในการทำนะครับคำถามต่อไปนะครับผมพี่คิดว่าอนาคตจะทำคอนเทนต์เกมอื่นหรือแนวชีวิตประจำวันไหม คิดมาตลอดครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นนะผมก็เริ่มทำมานานนะแต่ว่าก็ไม่มีคนดูแต่ว่าก็อยากจะทำไปเรื่อยแหละเดี๋ยวก็จะมีเกมอื่นๆมาบ้างนั่นแหละนะครับนานๆทีนะครับถ้าถามว่าจะทำคลิปแนวชีวิตประจำวันไหม ตรงๆเลยนะอยากมากอยากมากๆนะครับแต่ว่าปัญหาคือ กล้องมือถือมันไม่ชัดแต่จริงๆมันไม่ใช่ปัญหานะชัดไม่ชัดเพราะว่า จริงๆคนดูไม่ได้เสพความชัดเจนอะไรขนาดนั้นหรอกถ้าที่มุมมองผมนะครับคนดูเสพคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอมากกว่านะครับแต่ว่าผมก็มันไม่ชินหน้ากล้องไงอันนี้คือมาอัดเนี่ย มาอัดกับกล้องเนี่ยก็คือแบบ ถามว่าเขินไหมตอนนี้ไม่เขินนะคือมันไม่ได้เขินกล้องมานานแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นในมือถือมันมองยากเว้ย ในมือถือมองยาก คือกล้องอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม มันมองยากท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องแบบปกติแบบกล้องแบบกล้องเลยอ่ะอันนั้นมันจะมองง่ายกว่าแต่ก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรคือบ้านผมก็แบบ ยังไม่เสร็จนะ บ้านผมเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับอยู่ได้เฉพาะในห้องนี้ ห้องแม่ห้องน้อง คือถ้าเปิดประตูไปเนี่ยจะเป็น โถงเป็นห้องโล่งๆก็คือเป็นห้องใหญ่สุดเนี่ยเอาไว้วางพวกโซฟาแต่มันไม่มีนะเป็นที่เก็บของปกติเลยคือยังไม่ทาสียังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ตีฝ้านะครับก็ในบ้านก็จะเป็นแบบคือบ้านเหมือนอารมณ์แบบบ้านยังทำไม่เสร็จง่ายๆนะครับจะทำเฉพาะอยู่ในห้องนะครับผมคือครอบครัวไม่ได้มีเงินอะไรขนาดนั้นคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวบ้านทำอย่างอื่น ก็คิดไว้ ก็อนาคตจะมีมาเมื่อไหร่ก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับผม คำถามต่อไปนะครับพี่จะแคสเกมในโปเกมอนถึงตอนไหนครับส่วนตัวอยากให้ทำยาวก็เรื่อยๆนะครับผมจนกว่า จนกว่ามันจะ ไม่มีอะไรทำจนกว่ามันจะเบื่อนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามหาเกมอื่นมาทำด้วยนะครับคือถ้าสมมติว่ามีเกมอื่น ที่มันมีคนดูคนติดตามเพิ่มขึ้น มากกว่าเกมโปเกซาก้าเนี่ยผมก็จะทำนะครับเพราะว่าเกมนี้ด้วยความที่มันไม่ใช่เกมที่แบบว่ามีคนรู้จักเยอะมันไม่ใช่เกมที่ คือมันไม่ใช่เกม ใหญ่ๆอ่ะคือคนไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ผมทำมาได้จน 50,000 ซับอ่ะ เกมที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับผมในไทยอ่ะทุกคนลองไปถามดิรู้จักเกมโปเกซาก้าไหมคนหมู่มากส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกเพราะว่ามันไม่มีใน Play Store เอาเข้าออกเข้าออกอยู่เงี้ยนะครับมัน แบบ เขาก็ไม่เจอกันหรอกนะมันไม่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับมันไม่ใช่เกมถูกลิขสิทธิ์นะครับผมนะฮะก็ ถ้าทำเกมอื่นได้ก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับ อยากจะทำนะครับผมคือไม่ได้อยากหยุดอยู่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ แต่ถ้าในอนาคตมันไม่มีอะไรทำผมก็ทำเกมนี้ไปเรื่อยแหละนะแต่ผมดีใจและภูมิใจแล้วแหละนะครับสำหรับการที่ผมเนี่ยทำเกมโปเกซาก้าเกมที่มันไม่ดังนะครับเกมที่มันไม่มีคนรู้จักเกมที่ไม่ได้เป็นที่แบบว่าแพร่หลายในสังคมแบบทั่วไปนะครับย้ำว่าทั่วไปนะเพราะว่าเกมนี้มันอยู่ในแค่ในกลุ่มคนเล่นเกมโปเกมอนกลุ่มคนที่ชอบโปเกมอนเท่านั้นนะครับ ถ้า อนาคต จะทำเกมอื่นแล้วมีคนดูผมก็อยากจะทำครับผมนะฮะถามว่าจะทิ้งเกมนี้ไหมก็ ไม่แน่ใจพูดตรงๆเลยไม่แน่ใจตอบไม่ได้เรื่องนี้นะครับ ก็นี่เป็นคำถามสุดท้ายนะครับผมก็โอ้โหยาวมากต้องมานั่งตัดคลิปต่อนะครับ 50,000 ซับนะครับ ก็ระหว่างนี้จะพูดเฉยๆแล้วกันเนาะเมื่อยแล้ว เอาตรงๆนะทุกคน การเดินทางตั้งแต่1ซับมาถึง 50,000 ซับ ใช้เวลาตั้งแต่ ปี 2018 ถ้าจำไม่ผิดนะ 2019 อ่ะปลายปี 2018 ช่วงเดือนธันวาแบบเริ่มทำจริงจังนะนับแต่ 19 แล้วกัน 2019 2020 21 3 ปี 3 ปีเศษๆที่ทำ YouTube มาจริงจัง คนอื่นเนี่ยเขาไปแสนไปล้านซับกันหมดแล้วก็อย่างที่บอกไปผมไม่ได้ทำเกมดังอะเนาะนะครับมันก็อยู่แค่นี้แหละนะก็ภูมิใจเหมือนกันที่ว่าทำเกมที่คนไม่ค่อยรู้จักแล้วคนติดตามได้ 50,000 นะครับคือถ้าบางคนเนี่ยทำเกม One Punch Man ทำเกม Beat ทำเกม RV Free Fire แล้วดังแบบว่าคนติดตามแบบพุ่งทะลุไปเรื่อยอย่างเงี้ยคนดูแบบเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยคิดดูดิตู้กาชาแต่ละเกมมันก็มาบ่อยใช่ไหม จะอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้าเราเก็บไม่ทันเราก็ต้องเติมนะครับแล้วก็ ถ้าเราสุ่มไม่ได้ มันก็เท่านั้นแหละครับ นะครับอย่างอีวันแมนเนี้ยมันไม่ได้มีการันตีใช่ไหม นะครับถ้าสุ่มไม่ได้ก็จบ เห็นไหมเราก็ไม่มีตัวละครมารีวิว นั่นแหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยเล่นเกมอื่นไม่ค่อยทำเกมอื่นนะครับอยากทำไหมอยากทำนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเป็น RV นะครับผมก็ ไม่ได้เล่นเก่ง อะไรขนาดนั้นแล้วก็ถ้าจะอัดคลิปต้องอัดในคอมเท่านั้นอัดในมือถือไม่ได้ร้อนนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่มีตัวสายด้วยแล้วก็มือถือเนี่ยอ่ะให้ดู Realme 5 Pro ราคา 8,900 ใช้มา 2-3 ปีแล้วมั้ง ก็ ยังดีอยู่นะแต่ว่า ถ้าอัดคลิปไปด้วยเล่นเกมด้วยก็ไม่ไหวร้อนนะครับขอบคุณอีกครั้งนะขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับผมนะฮะขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้เนี่ย 50,000 ซับแล้วนะครับผมครึ่งแสนแล้วนะครับผมนะฮะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไปถึงแสนซับนะครับรอผมได้โล่แล้วผมจะมาเปิดโล่ไปพร้อมกับคนดูนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมนะฮะก็สำหรับ คลิปนี้ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ 50,000 ซับนะครับผมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>